เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันที่ 1 กันยายน 2567 อาตมาภาพพระครูสุตตเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขต 1พร้อมพระภิกษุสามเณรคณะบุญเขตสามัคคี 50 รูป เช้าวันนี้เป็นมงคลอย่างยิ่งมีคุณโยมอัตพรนางสาย หยุด ทองประภัยนางสาวนริสาทองประภัยพลโท บุรินทร์นางสาวนภชนก นายณัฐชานันท์ ทองประภัย นาง อินอะไร
อิสนี
อิสนี อุสลา
อุลปาทร
อุลปาทร ขอถวายปัจจัยผ่านพระครูมาดูแลพระภิกษุสามเณรทุนการศึกษา 5,000 บาท วันนี้จึงถือโอกาสให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมสาธุและอนุโมทนากับเจ้าภาพดังกล่าวแล้วโดยพร้อมเพรียงกัน อนุโมทามิ
มาจากกรุงเทพเราตั้งใจมาถวายสังฆทาน
ได้ถามใครไหมล่ะมา
ไม่เมื่อคืนมาครับมาวนดูปรากฏว่าเขา ไหว้ได้เข้าไปไหว้ข้างในแล้วแล้วก็บอกว่าจะถวายสังฆทานข้างในเขาบอกให้มา ถามที่
ว่ากุฏิไหน
เนี่ยครับ
กุฏิหลวงอยู่ไหน
บอกว่าให้ท่านฉัน เช้าเสร็จก็ถวายเพราะเดี๋ยวท่านไป
เขาบอกว่ากุฏิพ่อครูสง่าไหม
บอกพระครูครับเขาเรียกว่าครู
พ่อครูก็มาเลย
มาเลย
ไม่รู้พระครูไหน
ผมวนมาที่เห็นป้ายพระครูผมก็เลี้ยวแล้ว ใช่แล้ว
ไม่รู้พระครูไหนไม่บอก
ตั้งใจตั้งใจ รู้เรื่องเลย พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะต่อไปจะนำไหว้เจดีย์พระธาตุพนม เพื่อบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบเชิญคุณโยมว่าตาม ปุริมายะ
ปุริมายะ
ทักขินายะ
ทักขินายะ
ปัจฉิมายะ
ปัจฉิมายะ
อุตรายะ
อุตรายะ
เอธิมายะ
เอธิมายะ
อุปริมายะ
อุปริมายะ
ทิสายะ
ทิสายะ
กาปนะ
กาปนะ
คิริสมิง
คิริ
ปะพะเต
ปะพะเต
มหากัสสเปนะ
มหากัสเปนะ
ถาปิตัง
สาปิตัง
พุทธปุรัง
พุทธอุลัง
คทาตุง
คทา
ศิรสานามามิ
ศิรสานามา
สุวรรณ
สุวรรณ
รัชตัง
รัตตัง
รัตนัง
รัตนัง
ปณีตัง
ปณี
พุทธปุรัง
พุทธอุรัง
พระเจติยัง
พระเจติยัง
อหังวันทามิ
อหังวันทา
สัพพทา
สัพพทา
นี่คือคำกล่าวคำว่าเจดีย์พระธาตุพนมแต่เป็นภาษาบาลีหรือเป็นภาษามคธต่อไปก็จะแปลเป็นภาษาไทยเกี่ยวกับประวัติพระธาตุพนมโดยย่อเพื่อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่ได้มีโอกาสมีเวลามากราบมาไหว้เจดีย์พระธาตุพนมในวันนี้ได้ทราบเมื่อกี้ในไหว้พระธาตุพนมก็ไหว้จากฐานพระธาตุพนมถึงยอดพระธาตุพนมพระธาตุพนมสูง57 เมตรประดับด้วยเพชรก็200 เมตรฉัตรทองคำเป็นฉัตร5ชั้นอยู่บนยอดเจดีย์พระธาตุพนมนั้นหนัก16 กิโลกรัมเป็นธาตุที่บรรจุกระดูกส่วนพระอุระหรือกระดูกส่วนหัวอกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยมีพระมหากัสสปะเถระพร้อมพระอรหันต์500 องค์นำมาประดิษฐานไว้ตามตำนานพระอุรังคธาตุหรืออุรังคนิทานได้กล่าวไว้ว่าได้นำมาประดิษฐานไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 8แล้วก็มีงานนมัสการพระธาตุพนมทุกปีขึ้น8ค่ำเดือน3ทุกปีแต่ว่าวันที่ก็จะเปลี่ยนไปในแต่ละปีถ้าขึ้น8ค่ำเดือน3นั่นคืองานเทศกาลนมัสการพระธาตุพนม9วัน9คืนจ้าถ้ามีโอกาสได้มาแต่ละครั้งก็อย่าลืมมาถามหาพระครูสุตะเจติยานุรักษ์หรือพระครูสง่าผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่งดูแลพระภิกษุสามเณรคณะบุญญาเขตสามัคคีปีนี้50 รูป บอกไว้ก่อนเพื่อมีโอกาสเพราะว่าวันนี้วันที่หนึ่ง เราจะมีโอกาสฉลองนักศึกษาเนาะ ว่าตามข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา
เทวบุตร
ที่พิทักษ์รักษา
ที่พิทักษ์
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์
เจ้าเรือนสามพระองค์
เจ้าเรือน
เจ้าราชครูหลวง
เจ้าราช
โพนสเมก
โพนสเมก
บูรพาจารย์
บูรพา
วัดพระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณี
เจ้าแม่
พญาสัตตนาคา
พญา
พญานาคทั้งเจ็ดที่ดูแลรักษา ปกปักรักษาเจดีย์พระธาตุพนมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบวันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายบอกชื่อด้วยจ้าบ้านเลขที่ได้ยิ่งดีนะจ้า ว่าตามซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชน ได้มีโอกาสมีเวลามากราบมาไหว้เจดีย์พระธาตุพนมเพื่อขอศีลขอพรในวันนี้ได้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาได้นำพระพุทธรูปมาถวายเป็นพุทธบูชา ได้มีศรัทธาถวายผ้าไตรจีวรเครื่องอัฐบริขารและทนุบำรุงพระพุทธศาสนาจึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและมาอำนวยอวยชัยประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่กล่าวนามไปแล้วจงอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากทุกโศกโรคเวรภัยทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็อย่าได้มากล้ำกายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อิมานิมยังพันเตพุทธรูปานิติจีวรานิ ไทยธรรมานิจตุปัจจยานิสัปปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนปันเตภิกขุสังโฆ อิมานิพุทธรูปานิติจีวรานิไทยธรรมานิสัปปริวารานิปฏิคันหาโต อัมหากังทีครตัง อิตายะ สุขายะพันเต ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายที่กล่าวนามไปแล้วได้น้อมนำมาแล้วสิ่งพระพุทธรูปผ้าไตรจีวรเครื่องไทยธรรมพร้อมจตุปัจจัยขอน้อมถวายแก่พระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาท่วนไตรมาสตลอด3 เดือนณอารามวัดพระธาตุพนมในวันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อขอศีลขอพรขอความเป็นสิริมงคลขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงมาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองให้ข้าพเจ้าทั้งหลายพร้อมครอบครัวญาติพี่น้องวงศาคณาญาติตระกูลวงวานสายบุญสายกุศลกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนของข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุข ความเจริญเจริญในหน้าที่การงาน ในการประกอบสัมมาอาชีพ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองในธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้เองโดยชอบผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ด้วยพระองค์เองอีกประการหนึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้กระทำในวันนี้และในขณะนี้ไปถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย ปิยชนทั้งหลายบรรพบุรุษของข้าพเจ้าที่ล่วงลับไปแล้วเทวบุตรเทวดาที่รักษาตัวข้าพเจ้าตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลาย อ้าวทีนี้มีไหมญาติพี่น้องเราที่ล่วงลับไปถ้ามีก็เอ่ยชื่อเอ่ยนามจ้ะเพื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้นำข่าวสารไปบอกไปข่าวญาติพี่น้องที่กล่าวนามมาแล้วนั้นมารับอนุโมทนาบุญด้วยในขณะเดียวกันพวกเราทั้งหลายก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจเป็นสมาธิก็เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ด้วยล่ะจ้าเชิญจ้า หากท่านที่กล่าวนามมาแล้วนั้น ไม่สามารถที่จะทราบได้ ขอเดชอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีหูแก้วตาทิพย์ มีฤทธาศักดาเดชเทวบุตรเทวดาที่เฝ้าพิทักษ์รักษาเจดีย์พระธาตุพนมจงนำข่าวสารการกุศลไปบอกข่าวให้ท่านที่กล่าวนามมาแล้วนั้น ได้รับทราบและมารับอนุโมทนาซึ่งบุญกุศลผลทาน ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ตั้งใจอุทิศให้ในขณะนี้หากตกทุกข์ได้ยากลำบากเข็ญใจก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขแล้วขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปชาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอเนคาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตนังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน <coughs> อ้างอิงเอา บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญมาแล้ว ในอดีตที่ผ่านมาและกำลังบำเพ็ญกุศลอยู่ในขณะนี้มีถวายพระพุทธรูปผ้าไตรจีวรเครื่องอัฐบริขารบริวารถวายจตุปัจจัยเพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนาบูรณปฏิสังขรณ์เจดีย์พระธาตุพนมค่าน้ำค่าไฟค่าภัตตาหารเช้าเพลชำระหนี้สงฆ์และทุนการศึกษาของพระภิกษุสามเณรวัดพระธาตุพนมในคราวครั้งนี้และในขณะนี้จงเป็นพลวะปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้เกิดสติปัญญาญาณทั้งในชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งได้แก่ความพ้นทุกข์ให้มีแต่ความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัย หายพยาธิโรคา เคราะห์เข็นเวรภัย หายไปทันทีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์วันขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์ปีขอให้หายหายลับดับไป มีโชคมีชัยได้ดังปรารถนา สมปรารถนาที่ปรารถนาไว้แล้วไม่เหลือวิสัยมนุษย์ปุถุชน จะพึงได้จะพึงมีขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จในเร็ววันจะได้มีโอกาสทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเถิด จะให้คาถานะว่าตาม นอนนานงานน้อย ใช้บ่อยเงินหมด
ใช้บ่อย
เงินมีหน้าสด
ได้
เงินหมดก็หน้าแห้ง
ใช่
ไม่แห้งง่ายๆหรอก
ไม่แห้งง่าย
ตั้งใจมาทำบุญขนาดนี้
ๆตั้งใจมาทำบุญกัน
สถานที่ทำบุญก็ศักดิ์สิทธิ์
สถานที่ทำบุญ
มีพระบรมธาตุพนม เป็นสักขีพยาน ในการทำคุณงามความดี มีพระบรมธาตุพนม เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้วันอาทิตย์ที่1 กันยายน 2567 ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับความเมตตาจากพระครูสุตา เจติยานุรักษ์พระครูสง่าผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่งดูแลพระภิกษุสามเณรที่มาศึกษาเล่าเรียนโรงเรียนพระปริยัติธรรมสามัญศึกษาวัดพระธาตุพนมอยู่ในความดูแลท่าน50 รูปท่านได้มีเมตตานำถวายพระพุทธรูปผ้าไตรจีวรเครื่องไทยธรรมตลอดถึงจตุปัจจัยท่านได้มีเมตตาเจริญพุทธมนต์สวดธรรมจักรกัปวัตนสูตรพวกเราทั้งหลายเสริมบุญเสริมบารมีสวดพุทธคุณ3จบธรรมคุณ3จบสังฆคุณ3จบในวันนี้พระครูนำกล่าวนำสวดตั้งแต่ต้นจนจบไม่ติดไม่ขัดกล่าวนัวสวดนัวเหลือเกิน เสกตัวให้ศักดิ์สิทธิ์เสกจิตให้มีกุศลเสกดีใส่ตนเสกมงคลใส่ตัวทำใจให้สะอาดเวลาเช้า ทำใจให้ขาวเวลาเพลทำใจให้เย็นเวลาค่ำทำใจให้ชุ่มฉ่ำเวลากลางคืนทำใจให้สดชื่นเวลารุ่งอรุณตั้งอกตั้งใจตั้งไว้ให้ดีตั้งแต่บัดนี้ขอจงตั้งใจตั้งตัวตั้งตนตั้งต้นตั้งมั่นฝึกฝนใฝ่ฝันฝ่าฟันฝันใฝ่อบรมบ่มเพาะจ่อจิตจ่อใจส่งเสริมสอดใส่สวมใส่ศีลธรรม ศีลส่งทำให้สูงศีลปรุงทำให้สวยศีลนำทำให้รวยศีลช่วยทำให้รอดวัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยบ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็อวยชัยถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางอันแมวดีหมาดีมีคนรักเฝ้าฟูมฟักเลี้ยงไว้ในเคหาเป็นคนดีย่อมไม่จนคนเมตตามันอุตสาห์สร้างดีไว้ให้คนปองสาธุ สบายใจจังเลย
ครับ
ได้บริการประชาชนเนี่ยขนาดมาแบบไม่ได้ตั้งใจนะนี่นะ
ครับ
มาแบบงมเข็มในมหาสมุทรมาเรื่อยๆประมาณนี้ตั้งใจมาแล้วแต่ว่าที่มานี่คือยังไม่รู้ว่าจะไปไหน
ที่มา นี่ตั้งใจมา ใช่ครับมาถามเมื่อคืนครับ
เพิ่งรู้เมื่อคืนนะครับเพิ่งรู้เมื่อคืนเนี่ย
เมื่อ
มาไหว้พระธาตุข้างหน้าแล้วก็
คืนมาไหว้พระธาตุพนมนะครับ
สงสัยเห็นรถ
พระท่านแนะนำ
วนไปวนมานี่โบ
วน
กลางคืนนี่โบไม่ได้หลับไม่ได้นอนหรือว่าหาทางออกวัดบอกได้ยังไงพระครูพาสุนัขเดินเล่นอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะถามยังไง
อ๋อ
โยมก็ขับไปเรื่อยไม่หลายคัน
เมื่อคืนมาไหว้ปุ๊บก็คนทำความสะอาดดูแลครับเขาบอกว่า
ก็ทำความสะอาด
พอได้บอกมาถวายที่พระครู
บอกว่าฉันเช้าเสร็จแล้วบอกให้ฉัน
แล้วก็ชี้มาข้างหลัง
โอ้ชี้มา
เช้าเสร็จ
ชี้มาด้านหลัง
โอ้
เดี๋ยว แม่เนี่ย
เพิ่ม
เดี๋ยว
สนทนากันก่อนเข้าใจว่าจะอยากถวายปัจจัยพระครูต้องใจจะเอาเหมือนกันเลยแหละ
ครับเดี๋ยวอย่างนี้ครับ
จ้า
จะ อันนี้ไม่รู้แต่ผมจะถวายต่างหากสำหรับนักศึกษา50 รูป
อ้าวนั่งฟังทีนี้นั่งฟังจะพูดถึงนักศึกษานั่งฟังจะพูดถึงนักศึกษาเพื่อเกิดศรัทธาอีก
ตั้งใจ มีเหมือนกัน
นับนิ้วมือนะพระครูจะจำได้กี่รูปนะ สามเณรอยู่คณะพระครู รูปที่หนึ่งสามเณรทรัพย์ทวีศรีจันทร์สามเณรเอ็มรูปที่สองสามเณรกัมปนาตะโมนสามเณรฤทธิ์รูปที่สามสามเณรยศยงบัวใหญ่สามเณรมอสรูปต่อไปสามเณรฤทธิเดชอินกองหรือว่าสามเณรพลสามเณรอานนท์อินกองหรือว่าสามเณรนนท์สามเณรจิรายุทธอ่านทองหรือว่าสามเณรฟิล์มสามเณรอักรินนามประจบสามเณรพีสามเณรตุลาบุตรนามสามเณรเต้ยสามเณรอติชาติทองหล่อหรือว่าสามเณรฟุกสามเณรภูมิทรัพย์บรรจงสามเณรเหนือสามเณรภาคินอินทัศสามเณรโนโนสามเณร เมธาวิทย์หนูมาสามเณรกำปันสามเณรกฤษดาแสนวิเศษสามเณรแกะสามเณรอลงกรวงชาชมสามเณรไหนสามเณร วิสรุตแสงสุวรรณสามเณรดิวสามเณรธนโชติโมหาสามเณรกำปันสามเณรพิชัยพิพัฒน์สามเณรฟิล์มสามเณรเจนรงหารคำโมนสามเณรนิวสามเณรทรงพลผายม อันนี้ชื่อเล่นจะจำไม่ได้สามเณรจิรชัยเงินอาจสามเณรจินมินสารรงสามเณร พิชิตชัยพิมพลับสามเณรบุญตาศรีประสงค์สามเณร เพชรรัตน์แสงใสสามเณร สุทธินันท์พันบุผาสามเณรชนะชัยปัญญาสามเณรจิรายุทธ จิรวิทย์ดีดวงพันธ์สามเณรวัชรวิทย์ผิวเงินสามเณรสราวุธ อินทรสอนสามเณรณัฐพลปัคมาสามเณรอภิรมย์ภักดีทันพานิชสามเณรณัฐวัฒน์ นามบุตรสามเณรรินวัฒน์เนินสายสามเณรสราวุธสุคัมภาสามเณรภูริพัฒน์เครือจันทร์สามเณรธีรพัฒน์อภัยพัฒน์สามเณรธนกรเมืองโคตรสามเณรปฏิภาณทิศแดงสามเณรภควัตตีดวงพันธ์สามเณรอเนกพงศ์สดนามอนสามเณรวชิราวุธอินภูวา41 รูป
ปริยัติและเรียนสามัญด้วยไหม
เรียนสามัญนี่แหละเรียนนักธรรมเรียนบาลีเรียนสามัญด้วย
อ๋อ
แต่มาพักอยู่นี่พ่อแม่
ถ้าจะเอาซองใส่
มาพักอยู่ตรงนี้เป็นโรงเรียนกินนอน
ไม่แม่ปิดล็อกไว้แล้ว
อยู่ประจำปุ๊บเมื่อกี้
เก็บซอง
ไม่เดี๋ยวขอซอง
พระครูเพิ่งฉันภัตตาหารเสร็จ
เฉพาะธรรมะ
ขอซองให้หน่อย
เดี๋ยวขอซอง
อันนี้พูดให้ฟังจะได้สาธุทีนี้
แล้วปริยัติธรรมไปสอบสนามไหนครับ
ปริยัติธรรมสอบนี่เลย
ที่นี่เลย
นักธรรมก็สอบที่นี่สอบระดับจังหวัดก็สอบที่วัดพระธาตุพนม
ถ้าเป็นเจ้าคณะตำบลไปแล้ว
ศูนย์รวมใหญ่เลยแล้วก็ธรรมศึกษาในโรงเรียนอนุบาลวัดพระธาตุพนมนี่ก็อยู่ในความดูแลพระครูทั้งหมดในเขตนี้
เขาแบบซองให้
มาเป็นอัยการลูกสาว
ลูกสาวโฆษณาเนาะสินค้าดีเนาะ
ครับและนี่พลโทบุรินทร์คนนี้
โอ้พลโทเกษียณมากี่ปีแล้ว
ยังครับอีก5 ปีถึงจะ
ว้า
กำลังจะเป็นพลเอกปีหน้าครับ
สุดยอดเลยเสกไปแล้ว
พอด้วย
โอ้
นี่นางสาว
ถ้าเป็นพลเอกเขาจะรู้จักว่าครูไหมเนี่ย
นี่นางสาวนพชนกลูกสาวเขา
โอ้ลูกสาวเขาหลานผม
ครับแล้วนี่เด็กชายนัชชานันท์นี่ไม่ได้มา
ท้องเสีย
ท้องเสีย
ท้องเสียพูดไปแล้ว
ครับแล้วก็นี่กิตนีนี่ภรรยาเขา
พัฒนาเขาลูกสาว
ครับ
ลูกสาวบอกเป็นลูกสาวเป็นลูกสะใภ้เป็นลูกสะใภ้
ไป
ลูกชาย
พลโทเป็นลูก
ลูกชาย
ชายเอา
ขอถวายปัจจัย 5,000 บาท
ทำไมถึงเยอะแท้ค่าเครื่องบินพอไหมล่ะ
การศึกษาพระและสามเณรโรงเรียนปริยัติธรรมวัดพระธาตุพนมวรวิหาร
สุดยอดเลย
เอาวะ
ถามใครนะเขียนถูกนี่
ก็ถามนี่แหละครับ พระท่านอยู่ตรงที่เขียนครับ
มา
แล้วที่ขอรองเท้าก่อน
นั่ง เอามาจับด้วยกันมา
ถอด
จับด้วยกัน
เวลาถวาย
สาธุ9 ครั้งครั้งที่9อนุโมทามินะ เอาไม่ ต่อก็ได้ลูก มาจับด้วยกันเลยอุ้ยรองเท้าเมืองจีนเป็นแบบนี้เนาะ เอาสาธุ9 ครั้งเลย สาธุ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 อนุโมทามิ อันนี้ก็ถวายเรียบร้อยแล้วเตรียมกรวดน้ำที่กรวดน้ำอยู่โน่น เราจะพาลง TikTok นะ ลงเฟซด้วยเลย สกายมาถ่ายนี่นะ ปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาอายัญจะโขตกินาทินาสังฆมิสุปฏิติตาติกรันตังหิตายาสถานะโสภกปติโสยติธัมโมจายังนิทจิตโตเปตานปูชาจักตาอุลาลาปรัญจปิโกนมโนปตินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ รับพรต่อเลยนะ โสอัตถระโทสุกิโตวิโรโหพุทธศาสเนอโรโคสุกิโตโหหิสหสัพเพหิยาติปิสาอัตถระธาสุกิตาวิโรหะพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหหิสหสัพเพยาติปิเตอัตถระธาสุกิตาวิโรหะพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหตัสหสัพเพยาติปิอคโตเวปสันนังอคังตัมมังวิชานาตังอเกพุเตปสันนังทักขินเยอนุตเรอเกธัมเมปสันนังวิราคุปสเมสุขิอเกสังเกปสันนังปุญญังเกเตอนุตเรอคสมิงทานังทัตตังอคังปุญญังปวัตติอคังอายุจวันโนจายโสกิติสุขังคลังคัสอคสทาตาเมทวีอากาตมาสมัยเทววุโตมโนโสวะอคปโตปโมตติติอายุโตปรโตทีโรวนาโตปฏิภาณโตสุขัจตาตาเมทวีสุขังโสอธิกจติอายุตตวะพลังวันนังสุขัจปฏิภาณโตติกายุยสวะโหติยตายตุวปัจจติติภวตุสัพพมังคลังรักตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาสักธัมมาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตเดชอำนาจพระธาตุพระธรรมจงมาปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองให้มีแต่ความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงานในการประกอบสัมมาอาชีพมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงไปในมาในก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตลอดการเดินทางและตลอดไปด้วยเถิด จะถ่ายลง TikTok ให้นะหันเก้าอี้หันเก้าอี้หัน